องค์การเภสัชกรรม สถาบันมะเร็งแห่งชาติ และ สปสช จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การเบิกจ่ายชดเชยการใช้น้ำมันกัญชาและสารสกัดกัญชาในระบบ สปสช ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรุงเทพ ดอกเตอร์เภสัชกร อนันต์ชัย อัศวเมฆิน ประธานกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเบิกจ่ายชดเชยการใช้น้ำมันกัญชาและสารสกัดกัญชาในระบบสำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือ สปสช โดยมี ดอกเตอร์เภสัชกรหญิงนันทการสุวรรณปีดกกุล ผู้เชี่ยวชาญพิเศษองค์การเภสัชกรรม นายแพทย์สการ บุญนาค ผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์ นายแพทย์กิติโล่สุวรรณลักษณ์ ผู้อำนวยการสถาบันกัญชาทางการแพทย์ตลอดจนแพทย์และเภสัชกรของสถาบันมะเร็งในสังกัดกรมการแพทย์ เข้าร่วมประชุมทางออนไลน์ และได้รับเกียรติจากวิทยากรของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ร่วมให้ข้อมูลในการเข้าระบบเบิกจ่ายดังกล่าว การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจ แนวทางปฏิบัติ ในการสั่งใช้และการเบิกจ่ายที่ชัดเจน รวมถึงช่วยเพิ่มการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ยาจากสารสกัดกัญชาทางการแพทย์ ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์น้ำมันสารสกัดกัญชาทางการแพทย์ขององค์การเภสัชกรรม จำนวน สาม รายการ ซึ่งล่าสุดได้รับการบรรจุในบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพร เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเบิกจ่าย ชดเชย ในระบบของ สปสช ตามกฎเกณฑ์ที่ สปสช กำหนด